โอ้ลิซ่าใกล้มากเลยลิซ่า
วัวแล่น นี่มันตามเรามาดูดิมันมาแล้วเนี่ยมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
ตลาดโต้รุ่งมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวต้องคึกคืนอย่างนี้เดี๋ยววะ
แล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ย
เป็นยังไง <laughs>
อ้าว
อ๋อไมเคิลแจ็คสันนะเย้เค
จัดเลยไหม
ไมเคิลแจ็คสัน อันนี้มันดูเหมือนมันเด็กอยู่ป่ะฮะ ดูหน้ามันดิ มันไม่จิกใช่ไหมอ๋อเล่นใช่ไหม อ๋อเหรอครับซ่าว่ะ แบ็คพิงค์ด้วยเนี่ย ว้าว จ๋า เราไม่สั่งอะไรอ่ะเนาะ โอ้ดูร้านสิ
ใช่
ตอนนี้ครับเรามาอยู่ถึงชุมพรแล้วฮะฝนตกตลอดทางเลยผมออกมาตั้งแต่ตี 3ก็ร้านเรามาอยู่ที่ร้านภูผาหน้าเลนะครับโหมาถึงแล้วร้านสวยมาก คือมาถึงแบบ ร้านเปิดพอดีเลย10 โมง เนี่ยเราก็มาจิบกาแฟก่อนมาชุมพรก็ได้จิบกาแฟครับเป็นคาเฟ่สวยดี มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ โน่นมีข้างนอกด้วยวิวทะเลข้างล่าง เหมือนเรามาเป็นแบบเปิดรอบแรกเลยเปิดประเดิมเจ้าแรกเลยลูกค้าแล้วก็ ข้างหน้าแม่งมีแบบนกกระจอกเทศด้วยเว้ยเฮียโคตรเฟี้ยวอ่ะคาเฟ่นกกระจอกเทศว่ะอีกหน่อยแม่งมีคาเฟ่ตัวเฮียเลย
พูดไม่พออ่ะ
ไม่ได้ไม่พอมันชื่อสัตว์ไง
เราเรียกตัวเงินตัวทอง
โอเคเรียกตัวเงินตัวทองโอเควรนุชแล้วกันคุณวรนุชอย่างนี้ได้ปะ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าครับ เฮ้ย อย่าลืมชิมกาแฟอันนี้อะไรมอคค่า เออเรากินมอคค่าได้วะ
ตัวข้างคนมันก่อนข้างใต้มันเป็นช็อกโกแลตเนี่ย
อ๋อเหรอ เออเราก็ว่ามันเหมือนช็อกโกแลตเลย
ของอะไรอ่ะ
ไม่กาแฟตัวเด็กตัวสั่งกาแฟอะไร
อืม คาปูร้อน
ฮะ โอเคปะ สู้เชียงใหม่ได้ไหม
ได้อยู่
เอ้ยจริงเหรอเฮ้ยสู้เชียงใหม่ได้ด้วยเหรอวะ
หอม
ยอดเลยวะ ตรงนี้เป็นระเบียงตะข่ายที่เขายืดออกมานะโหโล่งมาก พื้นที่เยอะมากสวยมากเลยตรงเนี้ย ที่นี่มุมถ่ายเยอะมากเลยครับผมชอบมากเลยอะแบบที่นี่ถ่ายรูปสวยมากมันมี layer เยอะมาก layer เป็นยังไง เหมือนแบบมันสร้าง depth ให้กับภาพให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะอวดรูปให้ดู เราลองแล้วข้างบนมันจะรับน้ำหนักเราได้ใช่ป่าวะ เนี่ยผมน้ำหนัก83นะ ได้วะได้วะไม่ต้องกลัว83ยังได้ ดูดิวิวทะเลอะสวยมากเลยอะ ชอบอะที่นี่ ตอนกลับครับเดี๋ยวมาให้ อาหารเจ้าลิซ่าใช่ไหมครับครับผม เจ้าลิซ่า จีซูไปไหน เอ้ยโอ้ยดึง
ว้าว มันใกล้มือเราแล้ว
นะครับเขารู้
อ๋อใกล้ๆเหรอคะ
ผมจับได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
มันจะงับมือผมไหม
ไม่งับไม่งับลิซ่าลูกไม่งับไม่งับ
ลิซ่า โอ้ยอุ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม
น่ากลัว
โอ้ยลิซ่าใกล้มากเลยลิซ่า ลิซ่าใกล้มาก
เรา
ตัวอยากจับไหม
ทำหลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยากจับ เขาจะกินตรงใบ
เขาบอกว่างับไม่เจ็บไม่มีฟัน
ลองมะ
ไม่ลองดีกว่า
ให้หนูถ่ายให้ไหม
ตัวอยากลองงับไหม
เฮ้ย
เออมันจะหมดละ
เขาฉลาดนะเนี่ย
เออพอละ บ๊ายบายนะลิซ่า
บ๊ายบา ย
แหมอิ่มแล้วไม่สนใจเลยนะ ลานจอดรถยังสวยอ่ะเป็นต้นปาล์มมีใบเฟิร์นเกาะอยู่อย่างเจ๋ง ไปหาอะไรกินกันดีกว่า ภูอะไรนะ ภูผาหน้าเลครับร้านนี้ดีมากเลยกาแฟถูกด้วย2แก้ว90 บาทเองอ่ะถูกกว่าที่คิดร้านอย่างสวยเลยมีนกกระจอกเทศให้เล่นด้วยสนุกดีลิซ่าบ๊ายบาย ครับวันนี้เรามาลุยร้านส้มตำคุณแจ๊สนะฮะเป็นยำปูม้ากับ ตำไทยไข่เค็มแล้วก็ไก่ทอด ลุยกันดีกว่าที่เลย มีโฟกัสป่ะเนี่ยไม่โฟกัสมั้งร้านนี้อร่อยครับปูอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะคือมันสดมากดูไปจุ๊บจวบเลยไก่ทอดก็อร่อยฮะมาแล้วต้องสั่งครับยำปูม้าอร่อยมาก เดี๋ยวไปกันดีกว่าไปไหนต่อดี จะกลับโรงแรมหรือจะไปเที่ยวต่อฝนมันลงเม็ดอยู่อ่ะ
ว้าวมาถึงทะเลแล้ว
วัวแล่น
หาดทุ่งวัวแล่น ว้าว ตรงนี้ก็สวยดี ก็เป็น
เราตัดสินใจมาที่พักก่อนนะครับเนื่องจากฝนตกฮะเรามาถึงแล้วครับครั้งนี้เรามาพักกันที่นานาบีชรีสอร์ทครับ ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเล่นน้ำโชว์กล้ามให้ดู
โชว์พุง
<laughs> เดี๋ยวไปเช็คอินหน่อยทางนี้ ว้าวสระน้ำ วิวเป็นทะเลเลย ปกติเดือนนี้คือเดือนฝนตกของที่นี่ป่ะฮะ ชัดเจนแล้วอย่างนี้มันจะหยุดตกถึงเดือนไหนครับ
น่า อาจจะประมาณกลางเดือนหรือไม่ก็สิ้นเดือนเลยอะครับ
อ๋อจังหวะดีเหลือเกิน <laughs> เอามา201นะครับห้องพักของเรานี่ เราจะพักที่นานาบีช2 คืนนะครับ ก็เป็นเตียงมีที่นั่งแล้วก็มีระเบียง นี่ มีที่นั่งให้ด้วย โอ้ที่นั่งไม่นิ่มอ่ะ ไม้ คืนตั้ง1,300นะ
เนี่ยลดราคาแล้วนะ
นี่กระจก นี่ ห้องน้ำ โอเคประมาณนี้ มีตู้เย็นประมาณนี้เฮ้ยแล้วเราได้เอาไดมาปะ เราจะไปสะพานไม้เขียมไม่เอกเขี้ยมสะพานไม้เขี้ยมครับกับสะพานชมกวางกันนะฮะพอดีตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วป้ากังฝนหยุดตกแล้ว
เลยอะ
<laughs> เฮ้ยมีคนดราม่าไม่ได้ยิ้มในคลิปแล้วโดนคอมเมนต์เว้ยดราม่าเฉยคนดูในคลิปเยอะมากดิ
เพราะว่าหนึ่งคนก็มีผลต่อจิตใจ
โอ้โหนี่ครับเรามาถึงแล้วครับสะพานไม้เขี่ยม นี่ซื้ออาหารปลามาให้ด้วย นี่ก็ดูแต่ปลาเว้ยไม่เคยเห็นปลาไง
โอ้ยมันตามเรามา มันรู้อ่ะ ดูดิ
เฮ้ยปลาสวายเว้ย
ดูดิ มันตามเรามา ดูดิ มันมาแล้วเนี่ย มันวิ่งมาแล้วเนี่ย
แล้วตื่นเต้นอะไรอ่ะ
มันตาม มันรู้ได้ยังไง โอ้ my god
ไอ้ปลาอะไรวะน่ะสีๆอ่ะ ตกใจอะไรขนาด
เอามา
ตกใจอะไรขนาดนั้นวะ อ้าว
ตัวมันใหญ่เลยนะ ให้ตัวเล็กนะ โอ้ย มันรุนแรงมาก โอ้ยตัวเล็กไม่ทันตัวใหญ่เลยอ่ะ
แค่นี้ก็สนุกแล้วไอ้เหี้ย มาชุมพร เออดีนะไปที่ไหนก็สนุกได้ มาชุมพรเพื่อให้อาหารปลา
เฮ้ยตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ยทำยังไงให้ตัวเล็กมันได้กินอ่ะ
อากาศอย่างดี เนาะ
ถ้าฝนไม่ตกมันก็แดดร้อนมากอะดิ ถ้าสมมติว่าเราไม่
ดีอย่างเสียอย่าง อย่ามางับกูนะอย่ามางับกูนะ นะครับเรากลับมาที่โรงแรมครับเรามาเดินเล่นหาดทุ่งวัวแล่นหน้าโรงแรมของเรานะฮะ นี่ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยไม่มีคนด้วย เปลี่ยนตัวอยู่นะ ถ้าแดดส่องน้ำน่าจะใสอยู่มันเขียวๆฟ้าๆอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของโรงแรมเรานะฮะ
ถอดรองเท้าแล้วนะ
ถอดเลย เอ้ยสวัสดีครับบ๊ายบาย
รายละเอียดมากเลยอ่ะ
ไหนละเอียดยังไง
เนี่ยก็ขยมขยมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปเอง แล้วมันก็จะจมเท้าเรา
เออแต่ทรายละเอียดจริง
ก็ดูดิมันจมเท้าเราไปแล้ว
เออสนุกอีกแล้ว สนุกได้ทุกที่จริงๆ
เนี่ยดูดิข้อเท้าเราหายไปแล้ว
โอเคสนุกเฉย เยี่ยม
เราโดนดูด
พาไปที่ไหนก็สนุก
เราโดนดูดเราโดนดูด
โอเค น่ากลัวจังเลย
แล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ย
เป็นอะไร <laughs> อ๋อไมเคิลแจ็คสันนะเยเค ไมเคิลแจ็คสันนะ อ้าวมานี่ป่ะ นี่เดินมาถึงไอตัววัวนี่แล้ว เขาบอกว่าที่มาของ ทุ่งหาดทุ่งวัวแล่นนี่ คือเมื่อครั้งก่อนนี่มีพรานฆ่าวัวป่าตายฮะกำลังถลกหนังอยู่อยู่ดีวัวก็ฟื้นคืนชีพวิ่งเข้าไปในป่าก็เลยเรียกกันว่าทุ่งวัวแล่นคำว่าแล่นหมายถึงคำว่าวิ่งเนี่ย นี่แต่มันเหมือนกระทิงมากเลยนะไม่รู้ว่า ทำไมวัวตัวนี้กลายเป็นกระทิงละแต่ที่รู้ๆว่าตัวมันตัวผู้อ่ะ ไข่ใหญ่มากเลย เดี๋ยว
ถ่ายอะไร
ต้องถ่ายแล้วเรามุมลง
โชว์ความ อ่อนเหรอ
แม่นเลย ดูนี้ทุกโผล่
ดูท่า
ไม่หลบ
ปิดไหมเปลืองเมม อะไรลงอ่ะ
นี่ไงเมนูนี่ไงก๋วยเตี๋ยวแกงส้มเจ้าสมุทร มาแล้วอันซ้ายแกงส้มนะครับก๋วยเตี๋ยวแกงส้มไม่เคยกินครั้งแรกเหมือนกันอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟน่ากินเหมือนกันดูใหญ่ข้างหน้าเลยใหญ่อยู่นะอันเนี้ย
ใหญ่ พาชิม
โอ้ชิมหน่อยดิชิมนิดชิมดิ
โดยที่
เป็นไงแกงส้ม
อร่อย
บอกรสชาติหน่อยเดี๋ยวไหนเราชิมบ้างเนี่ย เออมันเปรี้ยวๆเหมือนแกงส้มแล้วกลิ่นแต่มันไม่ได้ดุดันเหมือนแกงส้มมากอะแต่มันมี
ใช่ เนี่ยเติมมะนาว
รสชาติเป็นแกงส้มอร่อยดีนะแบบเนี้ยเปรี้ยวๆแปลกดีว่ะเอาไปขายดีว่ะ ส่วนน้ำเย็นตาโฟก็เหมือนกลมกล่อมเนาะเค็มๆหน่อยๆถูกปากผมนะเติมพริกเติมน้ำมะนาวอีกนิดนึงนะแจ่มเลย อร่อยนะร้านนี้ คือในนี้ก็เดี๋ยวนะในนี้ก็มีกุ้งมีหมึกมี กุ้งชุบแป้งทอด มีเกี๊ยวปลา จัดเต็มอ่ะ กุ้งทั้งนั้นเลยอ่ะดู ชามใหญ่ ลุย เกี๊ยวกุ้งโคตรเด็ด ไม่ใช่กุ้งชุบแป้งทอดอยู่ โคตรเด็ดเลยอร่อย โอ้นี่คือตลาดโต้รุ่งชุมพรนะฮะตอนนี้เราอยู่ในรถนะฮะ หวาน ตลาดโต้รุ่งมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวต้องคึกคืนอย่างนี้เดี๋ยววะต้องต้นปักซอยอ่ะ ร้านมันต้องแน่นๆอย่างนี้เดี๋ยววะ บัวลอยมันมอเตอร์เวย์โอ้เป็นจอม เฮ้ยทำไมผัดไทย คนมันเยอะจังวะ ผัดไทยยายอี อี้ กลับบ้านตัวลองรถตัว เอากลับบ้านครับ เฮ้ยแจ่วฮ้อนหมูจุ่มอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย พอแล้ว เสียงตีนถ่ายอย่างเดียวไม่ซื้อเลย ซื้อแค่นิดเดียวแล้วก็ซื้อปลาหมึกไปกับแก้มคืนนี้ อีด่านตามักจะกินปลาหมึกว่ะ โอ้ย เนี่ยแหละสวรรค์
สว่างดี
เออสว่างดิ โคตรเงียบอ่ะ แค่เสียงก็ชื่นใจละ ปิดดิ
กิน
ปิดดิ ปูโคตรเยอะอ่ะ ดูดิโกโปร9แสงกลางคืนเป็นยังไง ตอนนี้เรามานั่งชิลฮะ
วิ่งไวมาก
เออก็ปูก็เราบอกแล้วไงตอนเด็กอ่ะเราวิ่งไล่จับกันไม่ทันอ่ะ
จริงเหรอ
เออ ชัดเลยไหม เย้